เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับคลิปนี้ผมมาชี้เป้าที่ดินสวยๆนะครับ ติดถนนลาดยางวิวธรรมชาติบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ การเดินทางสะดวกสบาย ติดถนนลาดยางเส้นหลักนะครับ มีไฟฟ้าผ่านหน้าที่ดินเลยครับ มีเพื่อนบ้านนะครับ ไม่เปลี่ยวไม่ร้างนะครับ เหมาะสำหรับท่านที่รักธรรมชาตินะครับ รักความสงบ ชอบวิวทุ่งนาก็แปลงนี้น่าสนใจครับ ราคาไม่แพงด้วยนะครับ ไร่ละ ห้าแสน บาทเท่านั้นครับ เป็นที่ติดคลองด้วยนะครับ สามารถทำการเกษตรได้ตลอดทั้งปี ถนนลาดยางผ่านหน้าที่ครับ เห็นวิวภูเขามีไฟฟ้า อยู่ไม่ไกลจากแหล่งชุมชนนะครับ การเดินทางสะดวกสบายเข้าออกได้หลายเส้นทางนะครับ ห่างจากทางหลวงหมายเลข สิบเอ็ด ประมาณ สี่ กิโล ทางเข้าซอยอยู่ตรงข้ามวัดสะอักนะครับ จังหวัดพิษณุโลกนะครับ อำเภอเมืองนะครับ แปลงนี้ พิกัดอยู่ตำบลดอนทองครับ แถวแถวหลังค่ายบรมนะครับ บรรยากาศดีมากครับ ไร่ละ ห้าแสน บาทเท่านั้นครับ เนื้อที่ทั้งหมด เจ็ด ไร่ครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้จากผู้ขายโดยตรงเลยนะครับ เบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ